คืนเป็นแบบนี้ต่อไปแน่เละแน่ จะให้ทำยังไงต่อเหรอหึ
ข่าวด่วนตอนนี้เชื้อระบาดในทวีปยุโรปเป็นจำนวนมาก
เฮ้ยนั่นมันเป็นบ้านเกิดของซินิเทียไม่ใช่เหรอวะแล้วจะให้กูทำยังไงตอนนี้กูถามหน่อยเถอะ
ตอนนี้ส่งผลทำให้คนเริ่มกักตุนกันเองแล้วก็เริ่มมีการระบาดไปขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ
ติดต่อสภาญี่ปุ่น ดูสิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เกรงว่ามันจะไม่ได้แล้วล่ะเพื่อน เพราะว่าเชื้อระบาด มันอยู่ในญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้ว
เข้าสู่กระบวนการกลายพันธุ์ ระบบโปรโตคอล สามสิบห้า และระบบโปรโตคอล หกสิบเก้า
โปรโตคอลนั่น อย่าบอกนะว่า ใช่แล้วล่ะ มันน่าจะไม่ทันแล้วล่ะ มันเข้าสู่การกลายพันธุ์แล้วล่ะ มันยังไม่จบตราบใดถ้าเกิดเรามียารักษา เท่านั้นเราก็สามารถเปลี่ยนจากผู้ติดเชื้อให้กลายเป็นคนปกติได้ชั่วคราวก่อนละกัน เพราะเราต้องการ ก็คือเลือดของตัวแม่
กะแล้วว่าต้องพูดอย่างนั้น พอดีฉันก็ได้ไปดูแล้วล่ะว่าเลือดของตัวแม่มันอยู่ที่ไหนแล้วล่ะเพื่อน เพราะฉันรู้สึกว่าเชื้อของคุณ Melody กับของคุณ Sinestrea นี่มันมีอะไรแปลกๆที่มันเชื่อมโยงกันอยู่
เอ๊ะ สิ่งที่เชื่อมกันอยู่
เชื้อที่มันว่านั้นนั่นแหละ ก็คือ Noc Enteris หรือรหัสโค้ด Sinestrea ไงล่ะ
ถ้าเป็นอย่างที่ฉันคิดจริง แสดงว่าเป้าหมายของคุณ Melody ก็คือ
ใช่แล้วล่ะ เป้าหมายของคุณ Melody ที่แท้จริงไม่ใช่เป็นการแพร่พันธุ์ซอมบี้ แต่เป็นการฟื้นคืนชีพ Sinestrea มากกว่า
เอ๊ะ แต่ Sinestrea ก็มีพลังอยู่ไม่ใช่เหรอ
เปล่าหรอก นั่นน่ะแค่หนึ่งในสิบเองนะเพื่อน